สามวิธีทำให้ลูกค้าอยากซื้อสินค้าของคุณนะครับ หนึ่ง ทำให้ลูกค้าเกิดความสงสัยและท้าให้ลองอาจทำโดยการถามคำถามให้ลูกค้าเกิดความสงสัยและทำการทดลองใช้ ทำให้ลูกค้าเกิดความต้องการต่อไป นะครับ วิธีที่สองนะครับ ความเร่งด่วนให้รีบตัดสินใจซื้อ เป็นการกระตุ้นให้ลูกค้ารู้สึกว่า เขาอาจจะพลาดโปรโมชั่นนี้ หากเขาไม่รีบตัดสินใจซื้อเดี๋ยวนี้ นะครับ วิธีที่สามนะครับ พูดความจริง นะครับ ลูกค้าสมัยนี้ไม่ได้โง่ นะครับ แค่ใช้พรีเซนเตอร์ดาราถือสินค้าแล้วจะให้ซื้อเลยนะไม่ได้นะครับ หรือจะ tie-in สินค้าลูกค้าก็รู้หมด นะครับ ให้บอกคุณสมบัติของสินค้าในสิ่งที่ลูกค้าอยากรู้ นะครับอะไรที่สินค้าทำไม่ได้ นะฮะก็บอกไปตามตรงนะฮะ อย่าไปพูดเกินจริงนะครับลูกค้าเขาจะรู้ทันและเลิกสนใจสินค้าของคุณ นะครับ กดติดตามผม Alibàba เรื่องการตลาดเรื่อง marketing เรื่องสร้างตัวตนใน TikTok มีผม Alibàba แล้วคุณจะโอนใจครับ